สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด ลงพื้นที่ศรีสะเกษเกาะติดสถานการณ์หอมแดง แหล่งผลิตอันดับหนึ่งของภาคอีสาน นางสาวอุษาโทนพรินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด อุบลราชธานี เปิดเผยถึงการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์หอมแดงจังหวัดศรีสะเกษ ในปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า คาดว่ามีเนื้อที่เพาะปลูกรวม สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ ไร่ เพิ่มจากปีที่แล้วจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไร่ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดสี่สี่ เนื่องจากปีที่ผ่านมาราคาหอมแดงอยู่ในเกณฑ์ดี จูงใจให้เกษตรกรขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้น และหอมแดงยังเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้ผลตอบแทนสูงแก่เกษตรกร คาดว่าผลผลิตรวมปีนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ตัน ลดลงจากปีที่แล้ว แปดพันสี่ร้อยหกสิบหก ตัน หรือลดลงร้อยละ เก้าจุดแปดศูนย์ ผลผลิตต่อเนื้อที่เก็บเกี่ยว สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ลดลงจากปีที่แล้ว เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ หรือลดลงร้อยละ สองจุดสองสอง ผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่ พื้นที่ปลูกหอมแดงถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะที่อำเภอยางชุมน้อย พื้นที่เสียหายรวม สองพันสี่สิบแปด ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหก ของพื้นที่ปลูกทั้งจังหวัด มูลค่าความเสียหายประมาณ เก้าสิบสอง ล้านบาท ทั้งนี้ภาครัฐได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เกษตรกรจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ในส่วนของราคาหอมแดงที่เกษตรกรขายได้ ปีนี้ภาพรวมมีการปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เนื่องจากผลผลิตออกช้ากว่าปกติ รวมทั้งปีนี้ตลาดเปิดมีการส่งออกได้มากขึ้น ผลผลิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรจำหน่ายให้กับพ่อค้าในท้องถิ่น เพื่อรวบรวมและก็ส่งขายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เช่นประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ทั้งนี้ทั้งนั้นหอมแดงศรีสะเกษยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้รับการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา รวมทั้งจังหวัดยังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกหอมแดงมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบเกษตรแบบแปลงใหญ่ และการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน การแปรรูปเป็นชาหอมแดง ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่า รวมทั้งจังหวัดยังได้สนับสนุนองค์ความรู้ ด้านการผลิต การแปรรูป และ ส่งเสริมช่องทางการตลาด เพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพ และมีรายได้อย่างยั่งยืน